สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวนงนภัสจันทศิลป์ค่ะ
ดิฉันนางสาวสิริพรผู้ค้าขายค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนเทศบาลวัดไทยชุมพลค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการทำไข่เค็มไทยชุมพลค่ะ
ของนวัตกรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่นของงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ของม.นเรศวรค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นอุปกรณ์ค่ะ 1เลยค่ะ ไข่ค่ะ ไข่เป็ดกับไข่ไก่ 2นะคะ จะเป็นเกลือค่ะ 3นะคะ จะเป็นน้ำเปล่าค่ะ 4จะเป็นน้ำส้มสายชูนะคะ 5ค่ะ จะเป็นกระปุกค่ะ 6ค่ะ จะเป็นถ้วยเล็กกับถ้วยใหญ่ค่ะ ต่อไป ไปดูวิธีการทำเลยค่ะ
ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการทำไข่เค็มนะคะ ขออนุญาตถอดแมสค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ เราจะนำไข่ไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำความสะอาดไข่เป็ดกับไข่ไก่ค่ะ เราต้องระวังอย่าให้ไข่แตกนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะนำไปแช่น้ำส้มสายชูค่ะ เราจะแช่ด้านละ5นาทีนะคะ รอ5นาทีค่ะ
ไม่ตัดเลย
พอครบ5นาทีนะคะ แล้วก็จะกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้อีก5นาทีค่ะ พอเราแช่ครบ 5 นาทีนะคะ แล้วก็จะนำไข่นะคะไปคลุกกับเกลือค่ะ แล้วก็จะนำไข่เป็ดนะคะไปคลุกกับเกลือค่ะ พอเราคลุกเกลือเสร็จนะคะ แล้วก็จะนำเกลือที่เหลือไปเทใส่นะคะ
พาไปตามดูข่าวนี้กันต่อนะครับคุณผู้ชมครับมีเหตุการณ์ รถบรรทุกกระเบื้องนะครับกำลังจะตกความเสียหายครับคุณผู้ชม แล้วรถที่บรรทุกกระเบื้องดังกล่าวตัดสินใจเนี่ยลุกท่วมอยู่ตรงนั้นนะครับ คนขับเนี่ยปีนออกจากรถหนีตายนะครับรอดหวุดหวิดนะครับ เหตุการณ์ตอนประมาณตี 2ล่าสุดนี้นะครับได้รับแจ้งบอกว่าเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกกระเบื้องพุ่งชนเสาไฟฟ้าเกิดเพลิงลุกไหม้ถนนสายภาชีนครหลวงที่จังหวัดอยุธยาโดยเหตุการณ์นี้ไฟสามารถรถที่บรรทุกกระเบื้องมาเนี่ยนะครับพังยับเลยนะครับ นอกจากนี้ยังเกิดเพลิงลุกไหม้ที่ห้องเครื่องเจ้าหน้าที่ก็ใช้น้ำฉีดดับเพลิงประมาณ 20 นาทีเพลิงสงบพบว่าที่บริเวณห้องเครื่องรถบรรทุก 6 ล้อเสียหายทั้งหมดกระเบื้องที่บรรทุกมาแตกกระจาย มีบ้านเรือนชาวบ้านได้รับความเสียหายหนึ่งหลังประตูรั้วได้รับความเสียหายเสาหน้าบ้านหักนะครับคนขับชื่อนายณภัทร จันทรประเสริฐอายุ 28 ปีได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย จากการ
พอเสร็จนะคะก็จะมาปิดฝาค่ะ
เดือดร้อนแจ้งว่ามีคนขับบรรทุกกระเบื้องออกมาจากบริษัทที่จังหวัดสระบุรีกำลังจะไปส่งที่จังหวัดพิจิตร
เราจะดองไข่ไว้ประมาณ 5-10 วันนะคะ ถ้าครบ 5 วันเราสามารถนำมาทอดเป็นไข่ดาวได้ค่ะ
ใน
พอครบ 10 วันแล้วก็สามารถเอามาต้มแล้วเอามาทานได้ค่ะ
รถบรรทุกเกิด เสาไฟที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับพอเห็นว่าไฟกำลังลุกไหม้ก็รีบปีนออกมาจากรถหนีตายออกมาจากกระจกรถนะฮะ
อันนี้นะคะ ไข่ที่หนูดองไว้ประมาณ 10 วันนะคะ เราจะมาผ่าให้ดูกันค่ะ นี่ค่ะ พวกเราขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ